กรมสอบสวนคดีพิเศษก่อนหน้านี้มีประเด็น สามสี่ ประเด็นครับหนึ่งทุนสีเทาครับทุนสีเทาที่เข้ามาคดีเหล่านี้เป็นคดีพิเศษครับเราเคยมีการจับคนกลุ่มสีเทาได้ไหมไม่ได้ต่อมาบ่อนการพนันทั้งหมดครับนอกเหนือจากตำรวจแล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษที่รับเว็บบ่อนการพนันทั้งหมดไม่คืบหน้าครับนำมาซึ่งสตาร์คมอจนปัจจุบันยังดำเนินการไม่ได้และมากกว่านั้นคือคดีหมูเถื่อนครับ
ครับ
นั่นจึงเป็นที่มาของการ โยกย้ายถ่ายโอนครับ
จริงๆก็บอกว่าการเด้งอธิบดีดีเอสไอครั้งนี้จริงๆมีแผนอยู่แล้วเดิมคิดว่าจะใช้แผนหนึ่ง
ครับ
จะใช้แผนหนึ่ง
แผนหนึ่งนั่นก็คือ
คือแผนแผนหนึ่งคือเอาอธิบดีสุริยาเนี่ย
อืม
ไปอยู่ปปส
ครับ
เพื่อเปิดทางตรงนี้ว่าง
อ่า
แล้วหาคนที่เหมาะสมมานั่งแทนนั่นคือแผนหนึ่ง
แผนหนึ่ง
แต่ว่ามันไม่สำเร็จ
อืม
ตรงที่ว่าไอ้เลขาปปสมีคนจอง
อืม
เกี่ยวข้องกับบิ๊กปอปหนึ่ง
ย้ายข้ามห้วยมาครับ
คือใครนะครับ
ย้ายข้ามห้วยมา
บิ๊กหลวง
นูนจากไอ้
บิ๊ก
ผู้ช่วยผบตร
เออ
ย้ายพรึบมากินตำแหน่งเป็นเลขาธิการปปสครับ
ใช่ครับ
นี่แผนหนึ่งแต่เดิม
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จครับจึงต้องปรับแบบนี้ครับเขาบอกว่าภายในกระทรวงยุติธรรมตอนนี้ไม่ลงตัวแต่อย่าลืมนะคนที่ย้ายนะเป็นอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ครับ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับเคยเป็นอธิบดีอยู่ที่นี่
ใช่ไหม
เป็นเจ้านายโดยตรงของพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
ใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นเจ้านายโดยตรงของรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เออ
พี่แพรอาวุโสอันดับหนึ่งตอนเนี้ย
ยุทธนาแพรแพรทอง
อ่าเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นกระบวนการรู้เรื่องข้างในดีครับนี่แผนเดิมเขาครับ แล้วไอ้แผนเดิมที่ปรับไม่เข้าสู่ตำแหน่งหลายคนเนี่ยมันเป็นยังไงครับนี่คือแผนของเขานะ
อืม ครับ
ภายในกระทรวงศิริประกายวรปรีชาจากรองอธิบดีจะขึ้นไปอธิบดีตอนนี้ยังไม่ลงตัวอยู่
ครับ
นี่ พงศวัสดิ์กายอรุณ อรุณสุทธิ
ก็ยังไม่ลงตัว
ก็ยังไม่ลงตัวครับ นี่อีกคนหนึ่ง พันตำรวจโทประวุฒิครับ
ต้องต้องบอกให้จับตาแบบนี้หลังจากที่พันตำรวจตรีสุริยาถูกเด้งไปเนี่ย
อืม ครับ
ให้จับตาอยู่สองคนเดิมนะ
อืม
คือ
เนี่ยพันตำรวจโทประวุฒิครับ
ประวุฒิ กับยุทธนาแพรดำ
ใช่
สองคนนี้แต่เมื่อย้าย มาเป็นไอ้รองปลัดแต่
เป็นอธิบดีกรม
เอากรมพินิจ
กรมพินิจและคุ้มครอง
ถ้ากับว่าคู่แข่งน้อยลงไหม
เหลือคนเดียวครับ
ครับ
คือพี่แพรครับ
ยุทธนาแพรดำ
พี่แพรดำทำงานสนิทสนมกลมเกลียวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอย่างยิ่งครับ
เขาบอกว่า มีคำถามว่าระดับแบบรองแล้วขึ้นมาเป็นอธิบดีเลยได้ไหม
จากรองอธิบดี
ไม่ลองรองอธิบดีแล้วขึ้นมาเป็นอธิบดี
ได้
เขาบอกธรรมเนียมปฏิบัติมันต้องไปเป็นผู้ตรวจเป็นอะไรก่อนแล้วค่อยกลับมาไหม
ที่กระทรวงยุติธรรมไม่เป็นเช่นนั้นครับ
เคยมีตัวอย่างหลายๆคดีมาแล้ว
อ่ะมาดูนี่ ไตรยฤทธิ์
อืม
เตมหิวงศ์ครับหมอครับ มาปฏิบัติหน้าที่แทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเลย
ครับ
ขึ้นเลย
ใช่ไหม
ในช่วงนั้นมารักษาการก่อนแล้วขึ้น ต่อมานี่ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองจากรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ตอนนั้นเป็นรองเป็นรองแล้วขึ้นมาเป็นอธิบดีเลยเคยมีตัวอย่างแล้วแต่เขาบอกว่าอธิบดีได้ไอเนี่ยคนต่อไป
เป็นอธิบดีเลย ใช่
เมื่อเป็นแบบนี้มันอยู่ที่ฝ่ายการเมืองเท่านั้นที่ตัดสินใจ
อืม ครับ
หลักเกณฑ์ต่างๆทำได้หมดครับ
พี่วีผมเล่าอะไรให้ฟัง
ว่า
ตอนไพศิษฐ์วงเมืองลาออกอ่ะ มีปัญหาน่ะตอนนั้นน่ะรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสลับกันคนละเดือนคนละสองเดือนคนละสามเดือนเป็นรักษาการ
เยอะมากนะ ช่วงรัฐมนตรีสมศักดิ์ใช่ไหม
ใช่
โอ้เยอะมากนะ เยอะมาก
ก็ ก่อนที่จะเป็นกรวัตร
ไม่ตอนนั้นมันมีคดีอย่างที่ที่ที่ไม่อยากเซ็นหรือเปล่า
อ่า ใช่ มีหลายอย่างที่
คดีคดีบางอย่างที่ไม่อยากเซ็น
คดีบางอย่างที่ไม่อยากเซ็นแต่ต้องทำครับ และตอนนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาพูดกันเรื่องหนึ่งครับเดิมกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ทำคดีพิเศษครับโดยมีคณะกรรมการคดีพิเศษชุดหนึ่งเป็นผู้พิจารณารับเรื่องว่ารับไม่รับครับแต่ปัจจุบันกรมสอบสวนคดีพิเศษ กลายเป็นรัฐตำรวจแห่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ
และทำทำทุกเรื่องเหมือนตำรวจ
อืม
ดูไม่ค่อยพิเศษ
ใช่
และคำถามคือต่อไปเนี่ยในรองอธิบดีนี้ตัวเต็งจะอยู่ที่ใคร
โอ้
นี่
ไม่ต้องพูดเขาบอกจับตาอยู่ที่คนเดียว
คนแรกนู้นเลย
พี่แพรครับ
ที่รักษาการอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
อืม
เออนั่นเลย
พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำครับ
โอ้มาแรงนะ
มาแรงครับตอนนี้ต้องดูอยู่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย
ครับ ครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งเป็นหนึ่งในองคาพยพสำคัญที่ไปทำคดีสำคัญนะและเป็นคดีที่ หน่วยงานปกติไม่สามารถที่จะดำเนินการได้และทำอย่างหนึ่งก็คือรวดเร็วกระชับฉับไวเข้าสู่เป้าหมายได้
แน่นอนครับการโยกย้ายอธิบดี DSI ล่าสุดเนี่ยถ้าดูจิ๊กซอว์นี้คุณจะรู้เลยว่า
อืม
จริงๆมันเส้นทางมันเป็นแบบนั้นแล้ว
ครับ
เส้นทางมีคำถามว่า ยุทธนาแพรดำเนี่ยคือตัวเต็งที่สุด
อืม
หลังจากขยับเก้าอี้เองนะ นะพันตำรวจโทวรรณรัตน์โคจรัตน์
เห็นไหมล่ะ วรรณพงษ์คชรัตน์
วรรณพงษ์โคจรัตน์ย้ายจากย้ายจากนี้
ไปสอบต
สปต
ย้ายพลตำรวจไอ้พันตำรวจโทประวง
พันตำรวจโทประวุฒิซึ่งคู่
ประวุฒิวงศ์ศรีนิน
คู่ คู่คู่แข่งสำคัญเนี่ย
อ่า
ไปอยู่ตรงนู้น
ปลดล็อกเลย
ปลดล็อกเลยนะฮะนี่ไงแล้วก็เด้งอธิบดีตรงนี้ตำแหน่งอธิบดีว่างไหม
ว่างครับ
ว่างครับนี่คือตัวเต็งที่สุดที่มีโอกาสเป็นอธิบดี DSI คนต่อไปครับ